สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านโฮมสเตย์สไตล์พูลวิลล่านะคะ บ้านหลังนี้อยู่กลางเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ ตั้งอยู่ตำบลป่าตัน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ อยู่เส้นหลังโรงพยาบาลลานนา ห่างจากถนนเส้นซุปเปอร์สาย 11 นะคะ เข้ามาเพียง 1 กิโลค่ะ ขนาดสระน้ำนะคะ 10 คูณ 4.5 เมตร มีน้ำตกน้ำพุในด้วยนะคะ เจ้าของเป็นชาวต่างชาติค่ะ อยู่อาศัยที่ไทยนานเกินกว่า 50 ปีแล้ว บ้านหลังนี้เปิดเป็นกิจการโฮมสเตย์นะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอนค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียว เดี๋ยวจะพาชมไปแต่ละห้องนะคะ ประตูใช้เป็นแบบบานเซียมทั้งหมดค่ะ เปิดได้กว้าง ข้างนอกมีเตียงอาบแดดให้ด้วยนะคะ 6 เตียง ศาลานี้จะเป็นศาลาห้องอาหารนะคะ แล้วก็จะมีครัวต่างหาก มีห้องนอนที่ 1 นะคะ เฟอร์นิเจอร์ครบเลยค่ะ แอร์ อินเทอร์เน็ต ทีวี ตู้เสื้อผ้า ห้องนี้เป็นเตียงคู่นะคะ แล้วก็จะมีระเบียงข้างนอก ตู้เสื้อผ้าก็จะมีช่องเก็บตู้เซฟให้ด้วยนะคะ มันจะเป็นมุมล้างหน้า ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมนี่แยกต่างหากค่ะ จะมีแบบนี้ทุกห้องเลย อันนี้มาห้องที่ 2 นะคะ เป็นเตียงคู่เหมือนกัน มีระเบียงเหมือนกันค่ะ เฟอร์นิเจอร์ให้ครบทุกห้องเลยนะคะ ไม่ได้เอาอะไรออก มีห้องที่3ค่ะ นี้จะเป็นเตียงเดี่ยว มีระเบียงนอกห้องเหมือนกัน แต่ละห้องห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนี่จะแยกเป็นคนละห้องเลยนะคะ นี้มาห้องที่4 เป็นเตียงเดี่ยวค่ะ มีชานระเบียงข้างนอก อันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะ จะมี2ประตู ประตูเมื่อกี้จะพาเข้าตรงในส่วนของโฮมสเตย์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับจอดรถ แล้วก็มีอีก หนึ่งอาคารที่เชื่อมกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องทำงาน แล้วก็ห้องครัว เนื้อที่ทั้งหมดรวม 148 ตารางวานะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมนั่งเล่น ทำเป็นห้องทำงาน แล้วก็มีด้านนอก ประตูนี้ก็เปิดไปด้านหลังของ บ้านโฮมสเตย์ ตรงนี้เป็นมุมที่เข้าตรงหน้าบ้านโฮมสเตย์นะคะ อันนี้เป็นมุมห้องอาหาร มีมุมอ่างล้างหน้า มีห้องน้ำ แล้วก็มีครัวเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เป็นมุมที่ติดกับสระน้ำเลยค่ะ หลังนี้สำหรับใครที่สนใจนะคะ ขออนุญาตนัดชมล่วงหน้า 1 วันนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE แล้วก็เบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ